สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดประจำวันที่ เจ็ด มีนาคมนะตอนนี้ก็เวลาประมาณ แปดโมงจ้า ก็ตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อวานนี้ก็คือปิดแดงกันยกแผงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์เมื่อวานปิดลบไป สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด จุดนะ ปิดไปที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดโดยประมาณ ส่วน เอช แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย หรือเรียกว่า Standard and Poor เนี่ยก็ลบไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่ จุด ปิดไปที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด จุดนั่นเองนะ ส่วน NASDAQ เนี่ยปิดไปที่ลบ สี่ร้อยแปดสิบสาม จุด ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบเก้า จุดนั่นเองจ้า เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันโดยมาเริ่มกันที่กราฟตัวแรกเลย อันนี้เป็นกราฟของน้ำมัน WTI นะ น้ำมัน WTI หลังจากที่เขาไม่สามารถยืนบริเวณ หกสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ได้ ดังนั้นเราก็เลยขอตีฟิโบนัชชีใหม่นะ อ่าตอนนี้ฟิโบนัชชีที่ทางน้ำมัน WTI เนี่ยลงมาทดสอบคือแถวบริเวณ หกสิบหกจุดหนึ่งสอง นั่นเอง โดยจุดนี้คือจุดวัดใจของน้ำมัน WTI เนะว่าเขาจะสามารถยืน หกสิบหกจุดหนึ่งสอง ได้ไหม เพราะถ้าหากเขายืนได้เขาก็มีโอกาส rebound ขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ หกสิบเจ็ดจุดห้า ได้ แต่หากบริเวณ หกสิบหกจุดหนึ่งสอง ยืนไม่ได้เนี่ยเขามีโอกาสย่อลงมาทดสอบเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แถวแถวบริเวณ หกสิบสี่ ดอลลาร์ หกสิบสี่จุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์นั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับถัดมาก็เป็นทองคำเนื้อทองคำเราก็ตีฟิโบเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ทองคำเนี่ยเขาจะสามารถ rebound อีกครั้งได้ก็ต่อเมื่อเขาสามารถขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยประมาณนั่นเองนะ หากเขายังไม่สามารถยืนเหนือบริเวณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้เนี่ยเขามีโอกาสย่อลงมาทดสอบแถวบริเวณ สองพันเก้าร้อย จนถึงประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบ โดยประมาณนั่นเองนะแต่ถ้าหากเขาสามารถยืนเหนือ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้เขาถึงจะมีโอกาส rebound ต่อได้นั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ต่อมาก็เป็น BTC นะ หลังจากที่เขาพยายามดีดตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณ เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ย แต่เขาไม่สามารถผ่านได้ ดังนั้นเขาเลยย่อลงมาแถมหลุดบริเวณ แปดพันแปดร้อย เอ่อ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด อีก ทำให้ตอนนี้เขาพยายามลงมาทดสอบแถวบริเวณ แปดหมื่นสามพันสองร้อย นั่นเองนะ และหากจุดสำคัญของเขาคือบริเวณ เจ็ดหมื่นแปดพัน นั่นเอง เขาไม่ควรหลุดเลยนะ หากเขาหลุดเขามีโอกาสย่อลงต่อได้อีกนั่นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น SET Index บ้านเรานะ SET Index บ้านเราก็อย่างที่คุยกันเมื่อวานเนอะ เขาไม่ควรหลุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งพอเขาย่อตัวหลุดแถมหลุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ดังนั้นเขาก็มีโอกาสย่อตัวลงมาได้อีกนะ ตอนนี้เมื่อวานเขาปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าห้า จุดนั่นเองนะ วันนี้เราต้องมาดูกันว่าเขาจะสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก จุดได้ไหม เพราะหากยืนได้เขาถึงจะมีโอกาส rebound ไปทดสอบแถวบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นั่นเอง แต่หากบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก จุดเนี่ยเขายังไม่สามารถยืนได้ เขาก็มีโอกาสย่อลงมาทดสอบแถวบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โดยประมาณนั้นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ เอช ห้าสิบ เอช สอง สองห้า เนอะก็คือเป็นกราฟ ที เอฟ อี เอ็กซ์ นั่นเอง ตอนนี้กราฟ ที เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็ ไม่สามารถยืนบริเวณ เจ็ด ร้อยหกสิบห้า ได้ ดังนั้นเขาก็มีโอกาสย่อลงมาทดสอบแถวบริเวณ เจ็ดร้อยสามสิบห้า โดยประมาณนั่นเองนะ ตอนนี้จุดวัดใจของ ที เอฟ อี เอ็กซ์ ก็คือบริเวณ เจ็ดร้อยหกสิบห้า หากยืนได้มีโอกาสไปทดสอบแถวบริเวณ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ได้ แต่หากบริเวณ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ยืนไม่ได้เขาก็มีโอกาสย่อลงมาทดสอบ เจ็ดร้อยสามสิบห้า โดยประมาณนั่นเองนะ ซึ่งวันนี้เขาปิดบริเวณ เจ็ดร้อยห้าสิบ แสดงว่าเขาอาจจะเล่นอยู่ในกรอบ เจ็ดสามห้า จนถึง เจ็ดหกห้า โดยประมาณนั้นเองนะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ขอมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย